อ้าวมันคือมันคือทันทันทัน
แครอทแครอท
แครอทเยี่ยมมากมันมันคือมันคือ
มันมัน
มันคืออะไรคะ
แตงแตง
แตงอะไร แต
แต
งกวา
ง
มันคือ
มะเขือเทศมะเขือเทศไม่ใช
ใช่เหรอ
เขือเทศอะไรอ่ะ
่
สีม่วงมะเขือเทศเหรอ
มะเขือม่วงเฮ
มะเขือม่ว้ ง
เอาดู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 
ไม่มาเทอะไรใส่ตรงนี้เนี่ย
มันคือ
เทแป้งเหรอ
อะอะไรมะละกอ
ไม่ใช่ ดูดีดิ
พริก
โอ้เยี่ยมมากมันคือ พริกหวาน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 อ้าวดูดูดูเดี๋ยวก่อน
พริก รู้รู้ พริก
อ้าวอันนี้ใครรู้บ้างมันคือ
ผักกาดผัก ผักกาด
ผักแต่ว่าผักอะไรนะ
ผักกาดผักคะน้า
ผักโอ้อินเตอร์ตอบถูกผักคะน้าทำไมอินเตอร์รู้อ่ะอ่ะ
ผักกาด ผักคะน้า
มันคือมันคือ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
เย้ จริงด้วยมันคือมะเขือเทศอ่ามันคือมันคือมันคือ อย่าละดา เพื่อนเขาทำอะไรอยู่เธอ
มะเขือเทศ
ยังยังมันคือ
เห็ดเห็ดเห็ด้
โอ เยี่ยมมาก เอ้ามันคือ
ผักผักคะน้า
no มันคือผักกาดขาว
ผักบุ้ง
อ่า อุ้ยอะไรเนี่ย มันคือ
ข้าวโพด ข้าวโพด
ข้าวโพดเจ้าทำไม
หน่อไม้
ทำไมเสียงดังหน่อไม้ที่ไหนข้าวโพด <laughs> ข้าวโพด
ข้าวโพด
นี่มันคือข้าวโพด
ข้าวโพดสีเหลืองเหลือง
เดี๋ยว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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เหยียบไปเลยดังสองมือเป็นสีดำ
มันคือ
กระเทียม
งงงง
กระเทียม
คล้ายๆกระเทียมแต่ไม่ใช่ มันคือ
โอ้ยเอามาเอาวาง
หอมใหญ่นั่นเอง
หอมใหญ่นั่นเอง
หอมใหญ่
เท้า
หอม
นั่นเอง
เธอยังถุงเท้าเธออยู่ไหน
ใหญ่
มันคือมันคือ เราปลูกไว้แล้ว เราปลูกโตแล้วด้วย มันคือ
ยาย โฟกัสครูบอกว่าเอาเสื้อใส่ในกระเป๋าแล้วมามาไว้ตรงนี้กัสกระเป๋าเธออยู่ไหน
นั่นน่ะ เราปลูกอยู่ในกระถางอะอะไรคะ เอาอะไรเนี่ย
หัวหอม
ไม่ใช่หัวเขาเรียกว่า
โฟกัส
ต้นหอม
มาเก็บเสื้อใส่กระเป๋า
ต้นหอม
ต้นหอม ดูดูดูต่อมา
ไม่ต้องมาเขียนไอ้นี่
เออ
แตงแตงแตงกวาเป็ด
แตงอะไร
อันนี้
มันคือฟัก ไม่ใช่แตง
ชะ
แตงไปแล้วเมื่อกี้เอา
แตงคือแตง
มันฟักทอง
เอาดูดูดู
ฟักเฉย
ใส่
อุ้ยใครรู้มั่งใครรู้มั่ง
ไม่ใช่ฟักทอง ฟักเขียว
เขียว
ฮะ ใครตอบถั่ว
ฟักเขีย
โอ้
แม่แม่เขียว
เม็ดเม็ดเม็ดเขียวไม่ใช่ มีเพื่อนตอบมีเพื่อนตอบว่า
ถั่วงอกอ๋อถั่วเหลือง
ถั่วลิสง ข้างหน้ามันจะเป็นถั่วลิสง
เออ
เอ้ยนี่ถั่ว
สวัสดีค่ะ
เอ้ยแต่ครูแต่หนูแต่หนูก็เคย
ลิสง
เจ็ดโมงเด้อพรุ่งนี้เด้อ
กิน แต่ครูแต่หนูแต่หนูก็เคยกินนะ
ค่ะ
หนูก็เคย
อุ้ยมีอะไรใครรู้มั่งเนี่ย
ไปบักเขือรี่
มีอะไรใครรู้มั่ง อุ้ย มีคนตอบบรอกโคลี่ด้วยอ่ะ อุ้ยทำไมเก่งจังเลย เธอเคยกินทุกอย่างเลยนะใช่ไหม
อะไร ไม่ต้องมาจอแจ
บรอกโคลี่
โอ้ทำไม
บรอกโคลี่
อินเตอร์เธอเก่งมากเลยอ่ะหืม
บรอกโคลี่
ข้าวตอบว่าข้าว
หนูชอบกินบรอกโคลี่
ไม่ใช่ มันคล้ายๆข้าว อ้าว ใครตอบได้อันเนี้ยเยี่ยมมากเลย ใครตอบได้
บวก
บวกบวกไม่ใช่บวก
บวกบวก
ลูกบวกก็ไม่ใช่ มันคือมะระนี่
มันลาครูตอบได้
มะระจีน
ลูกอีนี่แน่เลยเนี่ย
ใครหมาน้อย
หรืออีลูกอีตัวนั้นมันมาสองตัวอยู่ตรงนั้นโตแล้วล่ะ
อืม
แต่ขี้เลือนละ
มันมีลูกน้อย อ่ะอะไรอะไรบ้านใครมี
มันเดินตามมาแล้ว
บ้านใครมีอะไรคะ
แต่อืดหนูมี
ตะ ตะอืด <laughs> อะไรคืออะไร
หนูมี
อะไรถามว่าอะไร
ไก่ ไคร้
อุ้ยอินเตอร์รู้ทุก
ตะไคร้
เตอร์มันจะรู้
อย่างเลยอ่ะ
ตะไคร้
ต้นไม้เตอร์มันจะรู้ไง
อินเตอร์รู้หมดเลยอ่ะ
ผักผลไม้อะไรมันจะรู้
ถั่วลำเตาถั่วตำเตา
ทำไมอินเตอร์รู้ทุกผักเลยอะทุกอย่างเลยอ่ะทำไมอินเตอร์เก่งจัง
กล้วยกล้วยดะ
ส่วนหนึ่งของ
อ่า
กล้วย
กล้วย ส่วนหนึ่งของกล้วยก่อนที่มันจะออกมาเป็นกล้วยอ่ะ มันคือ
มันดอก
หัวปลีลูกหัวปล
หัว
ดอกของกล้วยแต่เขาจะเรียกว่าหัวปลี
ี พอมันโตปุ๊บมันก็จะค่อยๆออกมาเป็นกล้วย
ต้นกล้วยนะจะประหลาดต้นกล้วยเขาเรียกหัวปลีพอใบต้นกล้วยเขาก็เรียกใบตอง
โอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ